สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม douluodalu กันนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านกิจกรรมบิงโกที่นำเข้าใหม่นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันเข้าวันนี้หรือเมื่อวานนะครับมาช่วงนี้ไม่ค่อยได้โฟกัสมากนะครับผมทำแค่ละวันเนาะขออภัยนะครับผมที่อัพช้านะก็เดี๋ยวมาดูกันทางด้านตัวกิจกรรมนะครับแล้วก็แนะนำสำหรับผู้เล่นนะครับผมอ่าเล่นสายฟรีสายเติมรายเดือนนะครับผมช่วงนี้เนี่ยพักไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่กิจกรรมสามปีเดือนเมษายนนะครับผมนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าเกิดเราอิงจากกิจกรรมสองปีใช่ไหมมันจะยังมันจะใช้เพชรเนี่ยเยอะนะครับผมและยิ่งเราใช้เพชรเยอะเท่าไหร่ เราจะได้เพชรนั้นกลับมานะครับผมแล้วนำเอาเพชรนั้นเนี่ยไปซื้อของต่อนะครับยังไม่พอนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมไปเห็นพวกผู้เล่นที่เขาเล่นเซิร์ฟจีนมานะผมบอกว่าหลังจากกิจกรรมสามปีเนี่ยมันจะมีแหวนอะไรสักอย่างที่มันโหดนะครับก็คงจะลักษณะคล้ายๆแบบมันต้องมีอย่างแหวนอ่าต้นไม้หรือแหวนมังกรฟิวชั่นอะไรพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมรายเดือนพวกนี้เนี่ยช่วงนี้หยุดพักเลยครับผมนะห้ามใช้เพชรนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวตอนสามปีเนี่ยถ้าเพชรไปถึง สองหมื่น อย่างเงี้ยหมื่นกว่า สองหมื่น ต้อง สองหมื่น เนาะ สองหมื่น ขึ้นไปถึงจะคุ้มนะครับผมนะมันจะยากนะครับก็เดี๋ยวมาดูทางกิจกรรมเลยนะครับผมนะอันนั้นเมื่อกี้คือคำแนะนำสำหรับต้นคลิปนะครับ ดูที่ร้านค้าครับนะผมร้าน gift box นะครับนี่คืออ่าตั๋วสำหรับการบิงโกนะครับผม สี่สิบ ต่อหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็ให้เห็นก่อนว่าร้านค้าเป็นยังไงนะครับแล้วมีการเติมซื้อเพิ่มในทุกราคาครับผมนะสิบเก้าบาทหกสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่หกสิบเก้า เจ็ดสิบเออ หกสิบเก้านะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งได้เยอะก็ยิ่งแพงนะครับซึ่งก็เป็นปกติอยู่เนาะนะครับผมก็แนะนำนะครับนะเติมแค่สิบเก้าบาทก็พอนะครับหรือถ้าเกิดจะเอามันสุดจริงๆคุณต้องคำนวณเองนะครับผมไม่ได้คำนวณตรงนั้นมาให้ นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านกิจกรรมนะครับผมนะที่อยู่ข้างใน นะครับ อ่าเดี๋ยวขอพูดถึงทางด้านตัวการันตีกันก่อนนะครับเราดูที่รางวัลพิเศษกับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมจำหน้ามันไว้นะครับผมมีสามรางวัลเนาะพิเศษหนึ่งอันรางวัลที่หนึ่ง สองอันนะครับการันตีรางวัลพิเศษคือสามร้อยห้าสิบเอ็ดโลนะครับผมจะได้หนึ่งชิ้นอย่างแน่นอนหากคุณอ่าซุยเช็ดนะครับผมส่วนรางวัลเอ้ยรางวัลพิเศษดีนะครับผมรางวัลพิเศษนะครับผมห้า สามร้อยห้าสิบเอ็ดโลนะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับผมก็จะตีที่แปดสิบเอ็ดโลนะครับซึ่งก็น่ารักหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับจริงๆแบบผมค่อนข้างเชื่อนะว่าคนไม่ได้สนใจเรื่องกระดูกฟิวชั่นของผีเสื้อปีศาจหรอกนะครับเขาจะมาสนใจตรงทางด้านแก่นเทพนะครับผมแก่นกระดูกเทพตรงนี้มากกว่านะครับนะก็ตรงนี้ดีมันอยู่ที่อ่ารางวัลระดับที่หนึ่งเนาะมันก็การันตีถูกนะครับเพื่อๆเราออกก่อนแล้วก็คุ้ม นะครับ มาดูที่ความสามารถของอ่ากระดูกผีเสื้อปีศาจก่อนนะครับอันนี้บอกไปก่อนนะว่าอ่าผมไม่แน่ใจว่าแขนฝั่งนี้ของเขาเนี่ยเขามีกระดูก หมายถึงว่ามีกระดูกอยู่แล้วไหมหรือว่าต้องมาหาเฉพาะในกิจกรรมนี้นะครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะเพราะว่าตอนเปิดผีเสื้อปีศาจมาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าผีเสื้อปีศาจเนี่ยมาจากกิจกรรมไหนนะผมจำไม่ได้เลยนะครับนานมากแล้ว นะครับก็มาดูที่ความสามารถระดับหนึ่งดาวแดงก่อนนะครับในสนามต่อสู้นี่เนี่ยหากศัตรูถูกปล่อย skill อ่าวุ่นวายใส่หรือถูกขยายอ่าระยะเวลาของ skill วุ่นวายนะครับทุกๆหนึ่งครั้งนะครับผม จะทำให้ damage สุดท้ายจากฝ่ายเราเนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมซ้อนรับสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ชั้นนั่นเองนะครับก็เวลาเราเปิด turn มาในการเล่น พี วี อี ใช่ไหมค่าพลังจิตเราสูงสุดอยู่แล้วเพราะเราเล่นผีเสื้อปีศาจนะครับก็จะทำให้เราอ่าพ่น skill อ่าเขาเรียกอะไรนะวุ่นวายใส่ศัตรูนะครับผมนะก็แป๊บเดียวมันก็จะครบ สิบ ชั้น ก็แต่ได้ damage สุดท้ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซียวแดงนะครับผมหากอ่าศัตรูเนี่ยมีสถานวุ่นวายทุกๆหนึ่งตัวนะครับผมจะทำให้โดน damage จากกายแท้แล้วก็ทางด้านอาวุธลับแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากทีมตรงข้ามเนี่ยมันดันเป็นพวกแบบอ่าบอสสายปีกอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีห้าตัวใช่ไหมอ่าก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่มันจะโดน damage จากกายแท้แล้วก็อาวุธลับของฝ่ายเรานะครับ ห้าแดงครับผมนะมันยาวปืดนะครับผมย้ำแบบนี้แล้วกันนะครับหากเราใช้วงแหวน พี วี พี นะครับผมย้ำว่าวงแหวน พี วี พี ของผีเสื้อปีศาจนะครับจะทำให้เราสามารถตีร่นแถบเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งครั้งนะครับผมโดยเกิดขึ้นได้อ่าสามครั้งต่อหนึ่งสนามรบนะครับความสามารถตัวนี้เนี่ยเกิดได้เฉพาะในโหมด พี วี พี เท่านั้นนะครับ พี วี พี ก็คือ Player อ่า versus Player นะครับผมนะก็คือเจอกับ Player เองเจอคนด้วยกันนะครับผมนะใน พี วี อี ไม่นับนะครับผม หกดาวแดงนะครับพลังจิตทุกๆห้าสิบแต้มของ skill มิติโลกมายานะครับผมจะเสริมกายแท้อ่าเสริม damage จากกายแท้แล้วก็อาวุธลับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนรับได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพลังจิตเนี่ยก็ไม่ต้องสืบนะครับนะอ่าพวกตัวนี้เนี่ยมันโดนเสริมจากพวกแบบหลงๆกันแล้วมันก็จะสูงขึ้นตามปกติเนาะอ่าเจ็ดแปดร้อยอาจโดนเสริมขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าอาจจะสูงที่ที่ สองพัน อ่าพลังจิตเลยก็ถึงนะครับผมนะเพราะว่าตั้งหลังเนี่ย status มันสูงนะครับยิ่งเปิดแบนแปดอะไรด้วยแล้วเนี่ยอ่า status มันก็จะพุ่งขึ้นไปอีก นะครับ อันต่อมาครับผมที่เป็นรางวัลใหญ่ที่คนก็เล็งน่าจะเป็นอันที่เล็งที่สุดแล้วนะครับก็คืออ่าแก่นเทพนะครับผมนะซึ่งนี้เนี่ยเสริม damage จากกายแท้และอาวุธลับเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่งนะครับหากทำสองดาวสามดาวถึงหกดาวเนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นตามขั้นเนาะ ร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบอ่ะสองร้อยสี่สิบแล้วก็เป็นสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วก็หกร้อยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าอะไรมันการันตีไม่สูงสามารถอ่าคว้าได้นะครับจะเอาสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะครับผมนะหรือจะไม่เอาเลยก็ได้นะครับผมแต่ก็นะคนที่จะเอาได้เนี่ยก็ต้องมีอ่าพวกแพ็ครายเดือนเนาะนะครับเพราะว่า เราเพิ่งผ่านอะไรมานะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่นานเนาะเออเพิ่งใช้เพชรกันไป นะครับก็ได้อ่างเปามาก็เออเอามาใช้ตัวนี้ด้วยก็โอเค นะครับส่วนทางอ่าตัว step up เนาะไอของข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะมีแค่เก้าสิบโลเนี่ยมีกระดูกอ่าขาน้องถั่วนะครับแล้วก็กระดูกแขนโซเจ็ดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยสามร้อยสิบโลเนี่ยจะมีทางด้านกระดูกแขนทางด้านแขนขวาของผีเสื้อปีศาจนะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่ทราบนะว่า คนที่เขาเปิดกาชาครั้งแรกมันมีไหม หรือยังไงอันนี้ไม่ทราบนะหรือว่ามันหาได้เฉพาะกิจกรรมนี้นะครับอันนี้ไม่ทราบเลยเพราะว่าตอนได้ผีเสื้อปีศาจมาเนี่ยไม่รู้จะได้เกิดกิจกรรมไหนก็ยังจำไม่ได้นะครับนะลืม นะครับซึ่งหากอยากได้ตัวกระดูกที่นำมาเป็นฟิวชั่นเนี่ยจะต้องเปิดถึงสามร้อยหกสิบโลเลยนะครับโคตรเยอะ นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ใครจะเอาก็ดูดีๆเนาะนะครับโดยกระดูกแขนของน้องเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนนี้เนาะเนี่ยตอนนี้กระดูกน้องมีอยู่สองชิ้นนะครับคืออ่าแขนซ้ายและแขนขวานะครับผมแขนขวานี่เพิ่งเคยเห็นเนาะอาจจะเป็นกระดูกใหม่จริงๆนะฮะ นะก็ใครมีงบก็ทำไปนะครับนะในส่วนของกระดูกเทพเนี่ยมันจะมามาใส่ในนี้นะครับก็ในระหว่างที่ผ่านมาเรื่อยเนี่ยจะมีกระดูกของค้อนเนาะ อ่ามีค้อนมีอะไรเนี่ยไอ้รูปโล่พวกนี้เนี่ยจนครบนะครับผมจนนี้เนี่ยมันใส่ครบคอลเลคชันแล้วนะครับก็แรงทุกส่วนเนาะเนี่ยทั้ง damage จากศัตรูหลายตัว damage จากศัตรูเดี่ยวนะครับผมอ่าเสริมอะไรเนี่ยเสริมอ๋อ ตัวกลางก็จะเสริม damage เสริมความสามารถจากไอ้พวกสามชิ้นที่มันอ้อมมันอยู่นะครับนะ เนี่ยนี่เป็นเพิ่มกายแท้เนาะเพราะฉะนั้นก็หากเรามีตรงตรงแก่นกลางเนี่ยนะครับอ่ามันจะเพิ่มความสามารถให้กับกระดูกตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เพิ่มอีกนะครับผมนะก็ใครมีครบก็ถือว่าดีครับผมแข็งนะฮะทีมตีแรงนะครับผมตามที่มันจะเป็นนะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะเท่าที่ผมจะแนะนำนะครับในคลิปนี้สั้นๆนะครับนะมันสั้นจริงปะเนี่ยโอ้เกือบเกือบไม่สั้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ก็ใครที่ดองเพชรอยู่ก็ดองต่อไปนะครับส่วนคนที่ อ่า มีเพชรหรือมีงบเติมก็ผมว่ากิจกรรมนี้น่าใส่นะครับเพราะว่าตอนผมเปิดเองเนี่ยมันก็ ไม่แพงนะครับไม่แพงเนาะมันมันประมาณ สามพันสี่ร้อย เพชรนะครับต่อหนึ่งชิ้นนะฮะต่อหนึ่งการันตีเนาะ มันก็ดูไม่แพงนะครับแต่ก็ถ้าเกิดดวงไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะไปหลุดที่อื่นได้นะครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งเราเห็นมีสองอันใช่ไหมอ่านะครับผมถ้ามันหลุดไปตรงนั้นเนี่ยก็อ่าน่าเสียดายนะครับหลังจากนี้เนี่ยคนมาถามผมในอ่าในคอมเมนต์นะว่าจะมีตัวอะไรต่อนะครับผมก็ไม่ทราบนะว่าจะมีคน rerun มาขัดเราไหมแต่ถ้าหากไม่มีตัวละครอะไรเลยเนี่ยนะครับผมตัวละครละไอตัวละครต่อไปที่จะมาจะเป็นถังซานอาชูล่านะครับ ตามด้วยเจอิน เอช พี นะครับผมแล้วก็ตัวทางด้านน้องจูจูชิงนะครับต่อไปน่าจะเป็นอ่า ปิงปิงหรือเปล่านะไอ้หนอนจักรพรรดิน้ำแข็งนะครับผมนะน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะในในตัวใหม่ของปีนี้เนาะถ้าจะถึงแค่ปิงปิงท่านเองนะครับนะไม่ไม่น่ามีมาเพิ่มแล้วเนาะแต่ถ้ามีเพิ่มเนี่ยก็ก็จำไม่ได้นะว่ามีใครนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยจะเห็นใช่ไหมว่าอ่าเฟสเวลเก้าสิบเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมก็รู้สึกเสียดายเนาะตัวละครที่เราใช้บางตัวเนี่ยมันก็หลุดโผล่ไปทั้งทีมเลยนะครับเหลือเพียงแค่อ่า อ่าออสการ์ตัวเดียวนะครับซึ่งแบบตกใจเลยหน้าซีดเลยนะครับนะตัวละตัวที่ทำมาเนี่ยแพงๆทั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเหลือแค่พี่ออสคนเดียวนะครับที่จะอยู่กับเราจนถึง patch level เก้าสิบเก้า ก่อนขึ้นเป็นเทพนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับเจอกันที่ต่อไปนะสวัสดีครับผม